โดเนท โดเนทมา เฮ้ย มา อยู่กับโลตัสโอเค ครับ
ขึ้นมา
วันนี้มาปล่อยนกบินอิสระครับผม
จิกเหรอตบนะ
หนึ่งสองไป
ไป เปิด โดเนท โดเนทครับเฮ้ยบินได้ไหม ตามอยู่
แฮร์รี่
โดเนท โดเนท โดเนท
พ่อของใครอ่ะ
กลับมาแล้วโดเนท ครับ
เอาหนึ่ง
บินอีกรอบครับผม
สองสามไป
ไป
น้องไปด้วย
น้องไปด้วยป่ะ
ไปไหม
ใช่
ไปมองน้องไปด้วยเพราะน้องตัวเล็กเหลือเกิน
ตัวเล็กมาก
บิน
มองอยู่นู่นไงอยู่ตรงท้ายเลย บินน้ำแล้วบินน้ำบินน้ำ
นี่ป่ะ
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
นี่ไงมานี่มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว
มาโดเนท โดเนทลงก่อนเลย
เออ ยับ
อ้าวเข้าไปนะลูกใครขี้ไปเลย
โดโดโดยังไม่กลับ
มาแล้วโซดามา
โดเนทพักอยู่นี่ก่อน
จ้าปะจ้า
อะไรวะเต่าเรียกไปดูดิ
อันนี้น่าจะโดโด้กับโลตัส
พ่อทำไมพ่อไอตัวนู้นบิน
ไม่เข้ากลุ่มเขาเลย
ลูก ไปมานี่เร็ว เร็ว
โดโด้
เอา
โดลงแล้ว โดโด้
นั่นมาอ้อ
โลตัสโดเนท
เดี๋ยวมันจะอ้วก
ปล่อยอีกครั้งครับ
ไป
อ้าว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครวะ
มาโดมา
ไอแบ็คเลยเล็ด
ไม่
ไป
นี่ไงเขาปล่อยก่อนแล้วกัดพ่อ
โดเนทไม่ไป
ตัวเด่นไม่
ไม่เป็นไรเหนื่อยแล้วมั้ง เหนื่อยแล้ว
เออเออน่ะไปแล้วมา
เอาโซดาไม่ต้องออก ก็อันนี้เขาเรียกกันนกเขียวไม่ใช่ไก่เขียว มันเกลียหรือคุย
เฮ้ยอย่าไปทางนู้นนะมาทางนี้ลูก
ไกล
ฮ่า
ต้องมาโซดา ตกดาที นี่ไงตัวนี้ไง
โดโดโดไปละ
เอ้ยมันจิกเนอร์มันจิกเนอร์ลูกเนอร์
โอเคโดกลับมาละ ไปลูก
ดู
โดเนท ลองอีกสักรอบ
ไม่มีใครจับอยู่เลยเหรอ หนึ่ง
สองสามไป
สองไป
เอาไปด้วยเหรอไอตัวเล็ก
ไปแล้ว
เดี๋ยวดูไอตัวเล็กไว้ ตัวเล็กกลับมาเร็วตัวเล็ก
ตัวเล็กไปแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก
โดเนทไปแล้ว
โดเนท
โดเนทกลับแล้ว
โดเนทโดเนทใจเย็นโดเนท
ใครมา
ไม่รถเตี้ยวไม่ไปว่ะ
ไอ้นี่มา ไอ้นี่มา
แฮร์รี่มา
เอาโซดามา
อ่า
มาจากนู่นนะเด็
นู่นแล้วเกาะสายไฟอยู่น่ะ
บอกแล้วพี่ที่โรงงานมีแฮร์รี่
เหรอ
ไม่ใช่น้ำแข็ง
ครับ
แล้วนู่นไอ้จวง
ไป
ไป โดนไม่ไปไม่เป็นไร
แล้วตัวนี้ไม่ไป พ่อหาหนูจะไล่ตัวพ่อแบบ
ตัดมานี่มา เต็มเสโดเนทมานี่มา
ว้าว
มาลอง ปิ๊ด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 จะลั่นเลยน่ะ บายอย่าไปเขย่า
อย่าถึงนะลูก
ยังบายเดี๋ยวน้องหนังยางนะ
แม่ ถึงแล้วลูก
ครับวันนี้ก็พาเจ้าโดเนทมา first นะครับผมก็เจ้าโดเนทนะครับผมก็จะเป็น เลิฟเบิร์ดนะครับผมนี้บรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก็